นะครับ ไปด้านป่า มาดูปลากระแยง นี่ มาสอนครับ สอน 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 โอ้ย มีแต่แนวเดียว อ่อยต่อย ก็ปลากระแยง
ปลากระแยง
เนี่ยตัวงามๆ พอต้มแซ่บ สอนรอบเดียว โอ้ย พูดล่ะ มีแต่แนวเดียว อ่อยต่อย
หัก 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 เออ หักเลย ถ้าหักมันจะปล่อยไง เห็นปะ ถ้าหักมันจะปล่อยเลย แบบเนี้ย ถ้าจับปั๊บมันจะกางไง หักมันจะปล่อย
เต้นอยู่นอกยางครับนี่ เรามาดูการซ่อนปลากระแยง นี่ ดูว่าสิได้จักโตมันครับ ซ่อนหนึ่งรอบ ซ่อนมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ เอ้ย เป็นแนวเดียว นี่ก็ปลากระแยง ตัวงาม โอ้ ก็ตอดปวดเป็นยังไง
นิดเดียว โอ้โห
ปลากดนี่ว่าไง เห็นบ่ เงี่ยงปลากดบ่ตอด มันปลากด
ปลากระแยงละปวดก็ปลากดอะ
บ่
กระแยงละปวด
เออ
โอ้ ปลากดมันเข้าแล้วมันดึงสวนกันเลย
อ๋อ อ๋อ มันมีเงี่ยงกัน เงี่ยงสวนเนาะ
ใช่ หาที่ไหนตัวนั้น
นี่เฮามาอยู่กับเซียนจอยครับ ก็เลยเซียนจอยมาส่อนปลา
แม่บ่ได้ไปงานบุญ
ไป
มาฮอดแล้ว
แม่ครับ ว่าจะมาพร้อมกันนี่
มาเลย
กำลังลงมา แล้วก็ลงมาแล้ว ฮะ